ชายขับมอเตอร์ไซค์ล้มเองเสียชีวิตในที่เกิดเหตุข้างสวนหย่อมชลธารา หาดใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสิบหก เวลา สองนาฬิการ้อยเวรสอบสวน สภ.หาดใหญ่ ตรวจสอบผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จักรยานยนต์ ล้มเองบริเวณฟุตบาท หน้ารั้วโรงเรียนแสงทองวิทยาติดกับป้ายสวนหย่อม ชลธารา ถนนธรรมนูญวิถีในเขตเทศบาลนครใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ตรงฟุตบาท เป็นยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟหนึ่งหนึ่งศูนย์ไอสีน้ำเงิน ดำทะเบียนหนึ่งกทเก้าสองหนึ่งหกสงขลา ส่วนผู้ขับขี่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าทราบชื่อตามเอกสารที่พกมานายสุภพิษจันเขียว ไม่ทราบอายุและที่อยู่สภาพผู้เสียชีวิตมีบาดแผลฉกรรจ์ที่หน้าผากด้านซ้าย ชายขับมอเตอร์ไซค์ล้มเองเสียชีวิตในที่เกิดเหตุข้างสวนหย่อมชลธารา หาดใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสิบหก เวลา สองนาฬิการ้อยเวรสอบสวน สภ.หาดใหญ่ ตรวจสอบผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จักรยานยนต์ ล้มเองบริเวณฟุตบาท หน้ารั้วโรงเรียนแสงทองวิทยาติดกับป้ายสวนหย่อม ชลธารา ถนนธรรมนูญวิถีในเขตเทศบาลนครใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ตรงฟุตบาท เป็นยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟหนึ่งหนึ่งศูนย์ไอสีน้ำเงิน ดำทะเบียนหนึ่งกทเก้าสองหนึ่งหกสงขลา ส่วนผู้ขับขี่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าทราบชื่อตามเอกสารที่พกมานายสุภพิษจันเขียว ไม่ทราบอายุและที่อยู่สภาพผู้เสียชีวิตมีบาดแผลฉกรรจ์ที่หน้าผากด้านซ้าย